รู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับ ในคลิปนี้จะเป็นการดูดวงประจำเดือนสิงหาคม สองห้าหกแปด นะครับ ในเดือนสิงหาคมนี้เนี่ยถือว่าเป็นเดือนที่พิเศษมากๆ เป็นจุดเริ่มต้นนะครับของการเปลี่ยนแปลงชีวิตในปี สองห้าหกแปด เลย อาจารย์ก็ได้ทำคลิปไว้ให้แล้วนะครับ จุดเปลี่ยนชีวิตปี สองห้าหกแปด ใครยังไม่ได้ดูรีบไปติดตามชมในช่องเลยนะครับ เนื่องจากว่าตั้งแต่เดือนสิงหาคมเป็นต้นไปเนี่ยมันมีจังหวะขยับปรับเปลี่ยนของดวงดาวเนี่ยที่ส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงชีวิตแบบพลิกไปเลยนะครับ บางลัคนาเนี่ยจากดีๆอยู่ก็กลายเป็นร่วงไม่ดีไปเลย หรือบางลัคนาที่จากไม่ดีอยู่ก็เปลี่ยนกลายเป็นดีไปเลยนะ เป็นการพลิกเปลี่ยนแปลงนะครับ ตั้งแต่เดือนสิงหาเนี่ยเรียกว่าผู้ที่เคยหยุดนิ่งก็จะเกิดการขยับปรับเปลี่ยน หรือผู้ที่เคยมั่นคงก็จะเกิดการสั่นไหวแบบนี้เลยทีเดียวนะครับ โดยในเดือนสิงหาคมนี้นะครับ ดาวอาทิตย์เนี่ยจะมีการโคจรเข้าสู่เรือนตนเอง เป็นเกษตราธิบดี และดาวอาทิตย์เป็นดาวที่ชาร์จพลังให้กับดาวดวงอื่นนะครับ พอเข้าเป็นเกษตราธิบดีเกิดความหนักแน่นมั่นคงมีกำลังมากนะครับ และอีกดวงหนึ่งดาวเสาร์เนี่ยเป็นประธานแห่งบาปเคราะห์เลย จะมีการเดินถอยหลังถอยหลังถอยหลัง และมาข้ามราศีเนี่ยในเดือนสิงหาคมนะครับ ตรงนี้จะส่งผลให้เรียกว่ากรรมเก่าจะหวนคืน สิ่งเก่าๆจะกลับมาตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังกันเอาไว้ ทั้งยังมีดาวมฤตยูนะครับ ที่ในทางโหราศาสตร์เนี่ยบอกว่าภัยอาเพศให้ทายมฤตยูเนี่ยจะเกิดการเดินวิปริตอีก เกิดการเดินมนขึ้นในเดือนนี้อีกนะครับ ฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะครับ จะมารวมกันส่งผลให้เกิดเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตกันเลยทีเดียว และในคลิปนี้นะครับ อาจารย์ก็ได้ทำคลิปตามคำเรียกร้องเลย หลายคนก็บอกอยากรู้เรื่องครอบครัว อยากรู้เรื่องอะไรเพิ่มเติมนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยอาจารย์ก็จะทำการพยากรณ์นะ ภาพรวมของครอบครัว รวมถึงวิธีเสริมดวง วิธีแก้เคล็ดต่างๆนะครับ เพิ่มขึ้นให้อีก ฉะนั้นทุกคนที่ได้เข้ามาติดตามคลิปของอาจารย์เนี่ยจะได้มีแนวโน้ม มีวิธีการในการเตรียมตัวรับมือนะครับ ส่วนใครที่กังวลว่าเอ๊ะเราจะเป็นหนึ่งในคนที่จากดีๆจากมั่นคงแล้วกลายเป็นสั่นคลอนไหม ตรงนี้นะครับจะต้องมาเช็คดาวในชะตากำเนิด ซึ่งก็ต้องเป็นการดูดวงส่วนตัวนะ ใครที่กังวลก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ
ถอดรหัสชีวิตดวงชะตาฟ้าลิขิตเปิดแผนที่กรรม วิเคราะห์ดวงให้ถูกโฉลก ใครเคยเป็นแบบนี้บ้าง ขยันเท่าไหร่เงินเดือนก็ไม่ขึ้น อยากขายที่ขายบ้านเท่าไหร่ ขายหลายปีก็ขายไม่ได้ ค้าขายไม่ดีฝืดเคืองมีแต่ทุนจม และอีกหลายคนที่ขยันสิบปีก็ไม่รวยสักที รู้สึกแบกภาระรู้สึกเหนื่อยกับการทำงาน ทำมากได้น้อย ขาดผู้อุปถัมภ์ขาดตัวช่วย มาวิเคราะห์เจาะลึกดวงชะตากับอาจารย์กฤษณะแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำเพื่อค้นหาอุปสรรคต่างๆตัวที่ขัดขวางและทำพิธีขอขมากรรมขออโหสิกรรมค้นหาบุญกุศลหนุนนำตัวเองพรสวรรค์ที่ติดตัวเบิกบุญหาตัวช่วยมาสนับสนุนวิเคราะห์โฉลกที่ถูกต้องเพื่อส่งเสริมหนุนดวงชะตาให้รุ่งเรืองรุ่งโรจน์ได้อย่างรวดเร็วรู้ก่อนแก้ไขก่อนทุกจังหวะเวลาของชีวิตอย่ารอช้าตรวจสุขภาพดวงประจำปีกับอาจารย์กฤษณะเสริมดวงอย่างไรให้เจริญรุ่งเรืองอย่างรวดเร็วจองคิวด่วนที่ Line at Open Down
ลัคนากรกฎสิงหาคม สองห้าหกแปด นะครับ ชาวลัคนากรกฎเนี่ยดาวประจำตัวก็คือดาวจันทร์ตั้งแต่ต้นเดือนนะครับดาวจันทร์โคจรอยู่ราศีพิจิก ได้ตำแหน่งคุณภาพทางโหราศาสตร์เป็นนิจนะครับนิจในทางโหราศาสตร์ก็หมายถึงลดน้อยถอยลงอ่อนกำลังฉะนั้นในสัปดาห์แรกเนี่ยชาวลัคนากรกฎเนี่ยอาจจะออกตัวฝืดหน่อยนะใครที่วางแผนอะไรไม่ว่าจะเป็นการงานไม่ว่าจะเป็นการติดต่อสื่อสารอะไรมันอาจจะต้องรอคอยยังไม่ได้สำเร็จออกตัวได้ดีนะแต่ว่ามันจะค่อยๆดีขึ้น ดีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับจนเลยกลางเดือนไปก็ถือว่าโดดเด่นนะครับโดยเฉพาะเรื่องการงานเนี่ยเหมือนเดิมนะครับใครที่ติดตามคลิปในช่องของอาจารย์เนี่ยอาจารย์ใช้คำว่าลัคนานะครับคำว่าลัคนาเนี่ยจะมีความแม่นยำถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยแต่ถ้าคำว่าราศีเนี่ยมันจะแม่นยำเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเนื่องจากลัคนาเนี่ยต้องใช้วันที่เกิดเดือนเกิดปีเกิดเวลาเกิดสถานที่เกิดผูกเป็นลัคนานะครับมันจึงมีความแม่นยำมากถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเป็นราศีจะใช้เพียงวันที่และเดือนมันจะไม่แม่นยำนะครับยกตัวอย่างอาจารย์เกิดวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาก็คือราศีพฤษภแต่พอผูกลัคนาแล้วเนี่ยนะครับกลายเป็นลัคนากัน เวลาจะเช็คดวงชะตาตรวจดวงชะตาเพื่อเตรียมการแก้ไขหรือดูแนวโน้มต่างๆก็ต้องดูที่ลัคนากันจะมีความแม่นยำกว่านะครับใครที่ยังไม่รู้ลัคนาตัวเองนะครับอาจารย์ก็มีกลุ่ม Open Chat เป็นลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้ก็เข้ามาสอบถามกันได้นะครับตั้งแต่ สิบเจ็ด สิงหาคมเป็นต้นไปดาวอาทิตย์เนี่ยโคจรย้ายราศีเข้าสู่เรือนการเงินและได้ตำแหน่งทางโหราศาสตร์เป็นเกษตราธิบดีเกิดการเริ่มต้นใหม่เกิดการชาร์จพลังใหม่ๆจะส่งผลดีในเรื่องของการงานมีโชคจาก connection จากต่างจากหมู่เพื่อนมีกัลยาณมิตรมาคอยช่วยเหลือส่งเสริมนะครับถือว่าดีทีเดียว ในเรื่องของการเงินเนี่ยนะครับถือว่าโดดเด่นมากๆเลยได้รับอิทธิพลจากดาวอาทิตย์ที่เข้ามาชาร์จพลังให้นะครับตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมเป็นต้นไปเนี่ยถือว่าหาเงินเก่ง คิดเก่งวางแผนเก่งวางแผนให้ได้เงินนะชาวลัคนากรกฎเนี่ยก็จะมีแผนการมีวิธีการใช้ความสามารถพิเศษของตัวเองในการสร้างรายได้แบบนี้นะถือว่าโดดเด่นมากทีเดียวนะครับเรื่องความรักเนี่ยนะครับชาวลัคนากรกฎก็ถือว่าโดดเด่นมากทีเดียวคนที่มีคู่เนี่ยนะอาจจะมีอะไรที่หวนกลับมาพูดคุยกัน นะมาคุยกันในสิ่งที่มันเคยทะเลาะกันสิ่งที่มันเคยผิดใจกันอย่างนี้นะครับส่วนคนที่ไม่มีคู่เนี่ยมีโอกาสพบเจอคนถูกใจได้สานสัมพันธ์พัฒนาความสัมพันธ์โลกเป็นสีชมพูได้ทีเดียวนะครับใครที่กำลังทุกข์หนักมีความไม่สบายใจอย่างนี้นะครับกำลังรับผลวิบากกรรมมากมายปัญหาสุขภาพปัญหาชีวิตการงานการเงินอาจารย์ก็แนะนำนะมาร่วมบุญสร้างบุญใหญ่สร้างเรือนกรรมฐานนะครับเป็นอานิสงส์ใหญ่ผลบุญใหญ่เกื้อหนุนดวงชะตาแล้วจะได้ไปอธิษฐานจิตขออโหสิกรรมขอขมากรรมเจ้ากรรมนายเวรใครที่สนใจอยากร่วมมหาบุญใหญ่นี้ก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ
อาจารย์ขอประชาสัมพันธ์นะครับตอนนี้อาจารย์กำลังสร้างเรือนกรรมฐานเพื่อใช้สำหรับการเรียนการสอนทั้งสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานเพื่อผู้ปฏิบัติธรรมทั่วไปนะครับซึ่งเดิมทีเนี่ยจะสอนกันอยู่ในบ้านที่พักอาศัยของอาจารย์เองโดยอาจารย์ได้ถ่ายทอดวิชาที่อาจารย์ได้เรียนรู้กับบรมครูหลวงปู่โลกอุดรและพระอาจารย์ประจำวิชาอีกหลายท่านนะครับขณะนี้สถานที่คับแคบไม่เพียงพอในการต้อนรับคณะศิษย์และผู้ที่เดินทางมาเรียนสมาธิปฏิบัติกัน จึงได้รวมตัวกันกับกลุ่มลูกศิษย์สร้างเรือนกรรมฐานนะครับซึ่งบุญกรรมฐานนี้ถือเป็นบุญใหญ่ที่สุดเลยเป็นบุญที่มีอานิสงส์มากนะครับสามารถช่วยแก้ปัญหาชีวิตใครที่มีอุปสรรคติดขัดเจ็บป่วยด้วยโรคร้ายปฏิบัติสมาธิกรรมฐานโรคมะเร็งยังหายได้ก็มีให้เห็นมามากมายนะครับ หรือชีวิตติดขัดดวงตกเข้ากรรมฐานอุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรก็ทำให้เจ้ากรรมนายเวรอโหสิกรรมได้ปัญหาอุปสรรคก็คลี่คลายเปลี่ยนแปลงได้อย่างน่าอัศจรรย์นะครับใครที่สนใจอยากร่วมสร้างมหากุศลใหญ่บุญใหญ่อานิสงส์ใหญ่สร้างเรือนกรรมฐานนี้เมื่อมีคนมาเรียนเรามีส่วนร่วมในการสร้างเรือนกรรมฐานก็จะได้รับผลบุญอานิสงส์ไปด้วย ท่านใดสนใจอยากร่วมสร้างบุญใหญ่สร้างเรือนกรรมฐานนะครับก็สามารถติดต่อร่วมบุญสแกน คิว อาร์ Code นี้ได้เลยนะครับ
เรื่องสุขภาพนะครับ ชาวลัคนากรกฎเนี่ยถือว่าในเดือนนี้จะสามารถฟื้นฟูปัญหาสุขภาพต่างๆได้ดีขึ้น ฟื้นฟูได้อย่างรวดเร็วนะครับ แต่ต้องระมัดระวังสิ่งใหม่ๆที่จะเกิดขึ้น โรคปวดท้องท้องเสีย อาหารเป็นพิษอะไรพวกนี้ในช่วงสัปดาห์สุดท้ายของเดือนนะ ก็ระมัดระวังกันเอาไว้ให้ดีนะครับ เรื่องครอบครัวนะครับ อิทธิพลของดาวพระเสาร์เนี่ยที่มีการโคจรเดินถอยหลังมาเรื่อยๆ จนมาข้ามราศีมาร่วมกับดาวราหูเนี่ยนะครับ ตรงนี้ให้ระมัดระวังปัญหาภายในครอบครัวนะ ต้องมาจัดการกันต้องแบ่งผลประโยชน์กันตกลงเงื่อนไขกัน ตรงนี้ชาวลัคนากรกฎนะ ก็วางแผนกันให้ดี ตัดสินใจกันด้วยเหตุและผลนะครับ อย่าใช้อารมณ์ซึ่งกันและกันไม่งั้นมันก็จะทะเลาะกันในครอบครัวนะ วิธีเสริมดวงนะครับ ในเดือนนี้เนี่ยให้ชาวลัคนากรกฎนะครับ อาศัยการเปลี่ยนแปลง อะไรที่เคยทำทำเดิมๆอยู่ ก็ให้เปลี่ยนแปลง อาศัยการพูดการเจรจาของตนเองนะ ขายตัวเองนี่แหละ ขายตัวตนของเราให้มีภาพลักษณ์นะ ตรงนี้จะโดดเด่นมากเลยนะครับ แล้วก็ไปทำบุญถวายผ้าป่านะ หรือถวายเพลพระสงฆ์ มันจะส่งผลดีกับดวงชะตาอย่างมากนะครับ เปรียบเสมือนการกลับมาของพลังชีวิตกันเลยทีเดียว เลขมงคลประจำเดือนนะครับ แปด สอง สี่ หก ศูนย์ เก้า ลัคนา ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับ ใครที่ได้เข้ามาชมคลิปอาจารย์นะครับ สามารถที่จะกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเอาไว้นะครับ เวลาที่อาจารย์มีคลิปใหม่ๆ จะได้รับชมก่อนเลย ใครที่อยากพูดคุยกับอาจารย์นะครับ อาจารย์มีลิงก์กลุ่ม Open Chat อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ สามารถกดที่ลิงก์เข้ามาพูดคุยกันได้ และอาจารย์ก็ยังมีการให้ร่วมบุญสร้างบุญสร้างกุศลกันอีกมากมาย ใครสนใจก็สอบถามกันในกลุ่มได้นะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านสำเร็จสมปรารถนาเจริญรุ่งเรืองในทุกๆด้านนะครับ
ถอดรหัสชีวิตดวงชะตาฟ้าลิขิตเปิดแผนที่กรรมวิเคราะห์ดวงให้ถูกโฉลกใครเคยเป็นแบบนี้บ้างขยันเท่าไหร่เงินเดือนก็ไม่ขึ้นอยากขายที่ขายบ้านเท่าไหร่ขายหลายปีก็ขายไม่ได้ค้าขายไม่ดีฝืดเคืองมีแต่ทุนจมและอีกหลายคนที่ขยันสิบปีก็ไม่รวยสักทีรู้สึกแบกภาระรู้สึกเหนื่อยกับการทำงานทำมากได้น้อยขาดผู้อุปถัมภ์ขาดตัวช่วย มาวิเคราะห์เจาะลึกดวงชะตากับอาจารย์กฤษณะแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำเพื่อค้นหาอุปสรรคต่างๆตัวที่ขัดขวางและทำพิธีขอขมากรรมขออโหสิกรรมค้นหาบุญกุศลหนุนนำตัวเองพรสวรรค์ที่ติดตัวเบิกบุญหาตัวช่วยมาสนับสนุนวิเคราะห์โฉลกที่ถูกต้องเพื่อส่งเสริมหนุนดวงชะตาให้รุ่งเรืองรุ่งโรจน์ได้อย่างรวดเร็วรู้ก่อนแก้ไขก่อนทุกจังหวะเวลาของชีวิตอย่ารอช้าตรวจสุขภาพดวงประจำปีกับอาจารย์กฤษณะเสริมดวงอย่างไรให้เจริญรุ่งเรืองอย่างรวดเร็วจองคิวด่วนที่ Line at Open Down